เช้ามามา ดื่มกาแฟกับขนมปังทอดนะคะ กาแฟขนมตะขนมปังทอดค่ะ เช้าสดใสค่ะ ตื่นมาก็กินกาแฟกินขนมปังนะคะ เตรียมตัวไปทำงานค่ะ นี่ค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ มากินด้วยกันนะคะ กาแฟหอมๆนะคะ